คนงาน ขับรถแล้วเขา เขาไปบอกเขาไปนั่งวัดใต้ฉิงเขาค่อยทำนั่งทำสมาธิ ขับรถเกี่ยว
กลัวเดี๋ยวมันตกน้ำ <laughs> กลัวมีแต่การตก
สำราญสำราญยืนตรงนี้
ยืนบังเลยกลัวรถจะตกน้ำจะได้ยืนกั้นไว้ <laughs> แล้วทำไมต้องเดินลุยโคลนนะฮะน่ะ แทนที่หลบไปทางนู้นแล้วเดินมาเดินลุยโคลนนะงั้นแหละ ชื่ออะไร
นันทิกา
เดี๋ยวท่านที่ท่าน
อ๋อ ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้
ตั้งแต่วันไม่ใช่ถึงวันจันทร์
วันจันทร์
อ่ะพอแล้วครับน้องคนนั้นพอแล้วพอแล้ว น้องขับรถทางตรงน้องในขนาดนี้เลยมันจะไหวเหรอครับ พอแล้วพอ ของเราต่อไปเราต่อไปเราไม่มีอะไรต่อไป ทางตรงยังขับไม่ได้เลยไหมนะ แล้วจะเอาถนนใหญ่ใช้รถคนอื่นได้ไง ก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะชื่อแก้ว จะออกไปรับได้ไงชื่ออะไรก็ไม่รู้ ชื่อ คุณจกร เอาลงไป หนูต้องไปหัดให้ใหม่ให้คล่องๆเยอะๆนะครับเพราะอย่างนี้ยังไม่ผ่านที่ง่ายๆหรอก นะ หนูขับรถทางตรงหนูยังขับไม่ได้เลย นะครับกลับไปซ้อมเยอะๆแล้วมาสอบยังมีเวลาอยู่ อุ้ย
เหมียววานหยิบร่มพี่กบมาด้วย อยู่ฟากนู้น
ขอบคุณค่ะ
ฟากนู้น
อย่าเพิ่งเสียอกเสียใจกลับไปซ้อมให้ให้เต็มที่
พี่หนูหาหาได้หนูก็เสียใจพี่เขาบอกหนูไม่กล้าถ้าเลี้ยวจริงๆหนูก็จะไม่ได้
แล้วหนูไม่เลี้ยวล่ะคนที่เป็นกรรมการตัดสินนะคือพี่ไม่ใช่เขาหนูไปฟังอะไรมากมายนะหนูต้องฟังพี่ดิ ฟังพี่ดิพี่ดูหนูอยู่อ่ะแล้วหนูไม่เข้าทางทางเลี้ยวหนูกระดึบกระดึบทีนิดทีนิดแล้วหนูนึกถึงว่าความจริงว่าถ้าเวลาหนูไปขับรถบนถนนใหญ่เนี่ยหนูไปกระดึบกระดึบอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็เดือดร้อนถูกไหมเราเรานึกถึงว่าเราไม่ได้ขับคนเดียวเรามีคนร่วมทางมาด้วย ที่ที่ตัดสินตัดสินภาพรวมไม่ได้ดูว่าเก่งขนาดไหนไม่ได้ดูว่าเก่งขนาดไหนเพียงรู้ว่าเบื้องต้นเลยเราแก้ปัญหาได้ป่ะ นี่เราอยากแก้ไม่ได้ จุดที่เราเอง พลาดตั้งแต่ครั้งแรกเรายังแก้ไม่ได้เลยเนาะกลับไปแก้จุดนี้กลับมาสอบเพื่อกำลังใจ ให้กำลังใจทุกคนไม่ต่อว่าไม่ซ้ำเติม นะครับแต่ต้องต้องกลับไปตามจริงเพราะนี่คือชีวิตของน้องกับชีวิตของพ่อแม่ที่จะนั่งไปกับน้อง
ครูแล้วพี่กบไปไหนแล้วนะคะ
นะครับ กลับไปซ้อมมาเยอะแล้วมาสอบใหม่